ผ่านไปแล้วนะครับผ่านไปแล้ว5โชว์ด้วยกัน กับโจทย์เพลงคู่ที่ทางรายการเลือกคู่ให้นะครับ ใครเพิ่งเปิดมาชมในตอนนี้ผมมีไฮไลท์ให้ดูครับ
Your eyes, they tell me how much you care. Oh yes. ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้ เธอ
ชีวิตที่มีเธอ วันคืนเหล่านั้นช่างมีความหมาย วอนท้องทะเลของฟ้าแสนไกล บอกเธอได้ไหมยังคง ไม่มีเธอแล้ว ฉันไปต่อไปไม่ได้ จะเสียอะไรก็ได้ สุดท้ายแค่เพียงมีเธอ ดังในใจความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง
ครับ นั่นเป็น 5 เพลงที่ทางรายการจับคู่ให้นะครับต่อไปนี้จะเป็นอีก 5 เพลงที่นักล่าฝันได้เลือกคู่กันเองนะครับและทางรายการจะนำผลโหวตของนักล่าฝันที่จับคู่กันมารวมกันแล้วคู่ไหนมีคะแนนน้อยที่สุดจะต้องออกจากการแข่งขันไป 2 คนนะครับและคู่แรกสำหรับที่เลือกคู่กันเองนะครับก็คือ Mac V6 และ
ครับ
MV12 นะครับมาคุยกันนิดนึงนะครับว่าใครเลือกใครด้วยเหตุผลอะไรนะครับมาจับคู่กันได้ไงครับ
ก็คือเห็นคือก็ประชุมกันนะครับผมทั้งหมด10
ครับ
คนก็ดูว่าใครจะ เหมาะกับเพลงไหนครับแต่ผมมองแล้วว่าผมอยากลองเพลงเนี้ยครับอยากท้าทายความสามารถตัวเองครับผมคือเป็นคนเต้นไม่เป็นครับ
อ๋อ
เลยอยากเต้น
แล้วใครเป็นคนเลือกน้องแม็กให้
แม็กเลือกเอมค่ะ
ผมเลือกเอมเพราะว่าเอมเขาเต้นเก่งน่าจะช่วยผมได้ใช่ครับ
เลือก อ๋อเลือกเอมเหรอฮะเลือกอ๋อเพราะว่าน้องเอมเต้นเก่ง
ครับ
แล้วน้องเอมได้ช่วยอะไรกับแม็กบ้างครับ
ก็อยากจะนับถือน้ำใจแม็กมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงที่แม็กไม่ถนัดเลย เป็นสไตล์ที่แม็กไม่ถนัด แต่แม็กก็เต็มที่กับมัน แล้วก็เอ็มก็ช่วยในเรื่องแบบท่าเต้นนิดหน่อยๆค่ะ เวลาแม็กเขาไม่มีปัญหาเรื่องท่าเต้นเอ็มก็จะไปสอนช่วยสอนเขาค่ะ
ครับยังห่วงอะไรอีกไหมตอนนี้
ไม่ห่วงอะไรครับผมถึงเวลาแล้วครับ
ไม่ห่วงแล้ว น้องเอมล่ะครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่แล้วนะครับไม่แล้วก็พบกันเลยนะครับกับ V6 และ V12 ครับ
แม็ก V6 และเอม V12 คู่เพื่อนรักที่เอมต้องเป็นทั้งคู่เต้นและครูสอนเต้นในเวลาเดียวกัน แต่ทั้งสองคนจะร่วมกันฝ่าฟันโจทย์ครั้งนี้ให้ได้กับเพลง ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
รู้ไหมว่าใครแอบคิดถึงอ่ะ
อันนี้ก็ไม่ทราบเป็นใครนะ
รู้ไหมว่าใครที่คอยห่วง
เท่าที่รู้มันคงไม่มีเนี่ย
รู้ไหมว่าใครที่คอยห่ว
ฮะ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 
ง เขาฝันถึงเธอมาตั้งนาน
มันคงไม่มีมันคงไม่จริงมันคงไม่มีหรอก
ทำไมไม่รู้ก็ทำไมไม่เห็นว่าใครที่เป็นขนาดนั้น รู้ไหมเขารออยู่นานแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
รู้ไหมเขาคอยเธอคนเดียว
เสียงมาล้อเล่นล้อเล่นนะ
รู้ไหมเขารอให้แลเลี้ยว
ไม่จริงมันคงไม่มีหรอก
เขาหลงรักเธอมาตั้งนาน
อันไหนอะไหนอะไหนอะคนไหนอะ
ทำไมไม่รู้ก็ทำไมไม่เห็นว่าใครคนนั้นน่ะเป็นฉัน
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอเรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ รู้ไหมกับเอมนั้นแม็กไม่กล้าคิดนะ
ก็ลองคิด
เพราะคิดแล้วมันคงจะเป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้
ก็รู้อยู่ว่าเราไม่เอาไหน
ไม่จริงมั้ง
ไม่เลยไม่คิดว่าเราจะโชคดี
ลองมองก็รู้
ก็รู้
ลองดูก็เห็น
ก็เห็นนะ
ว่าใครคนนั้นน่ะเป็นฉัน yeah
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอเรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอเรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ แล้วเธอเองคิดอย่างไร ถ้าเธอได้รู้ว่าใครชอบเธอ แล้วเธอเองพูดอย่างไร เธอคิดจะบอกว่าใจต้องการ One two three
With you I fly up in the sky, shaking like in your eyes. You take away all my pain, got me feeling like this again. Don't you act like you don't know. It's burning inside and now it's show. And baby, just don't be shy, 'cause to me, you're one of a kind.
ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอเรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
แม็ก V6 และ MV12 ครับ เชิญครูรักครับ
ครับ แม็กก่อนเลย แม็ก
ครับ
<laughs> มีมุกใหม่กระแทกปาก แม็กยังก้าวข้ามไม่พ้นความกังวล ในเรื่องของการเต้นความจริงมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยมันต้อง ตายเป็นตายแล้ว ต้องสนุกจริงๆอ่ะพอตอนนี้พอมันพยายามมากๆมากๆสายตามันตรงกันข้ามกับความสนุกในเนื้อเพลงเพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่สมัยครูวัยรุ่นเนี่ย เที่ยวทุกเทคเจอเพลงนี้ตลอดต้องกระโดดกันเต็มที่เลยนะครับสำหรับเอม เพลงนี้น่าจะเข้าทางหนูนะครับแต่มันยังดูประคับประคองในการร้อง เกินไป เนาะคือครูอยากเห็นการเต้นที่มันแข็งแรงกว่านี้สนุกกว่านี้มีชีวิตชีวามากกว่านี้นะครับแต่ว่ามันยังดูสมมุติว่าความสนุกของเพลงนี้มันถึงจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ เราไปได้แค่ประมาณกำแพงเพชรอะไรเงี้ย ยังเหลืออีกเยอะเลยก็คงจะเป็นเพราะว่าความกังวลนั่นแหละอยากให้ทิ้งทุกอย่างนะครับเมื่อคุณขึ้นเวที ต้องเต็มที่จริงๆนะครับสู้ต่อไปครับ
ครับ
พี่ไก่เชิญครับ
ครับ สำหรับแม็กนะครับ ก็คนที่ไม่เคยเต้นแล้วเต้นได้ไงพี่ว่าก็ถือว่า ใช้ได้นะคือมีการขยับอะไรที่ค่อนข้างดี อันนี้ก็ต้องชื่นชมในความพยายามอยู่นะครับ แต่ว่าอย่างที่คุณรักบอกคือทุกอย่างมันมีความกังวลอยู่สูง เนื่องจากว่าเรากังวลคู่กันเอง แล้วก็เอมก็กังวลแม็กแม็กกังวลเอมจะมีตรงนี้อยู่เสมอนะครับมันเลยทำให้ไม่สุด จริงๆเราต้องปล่อยฟรีมากกว่านี้บางทีหลุดบ้างอะไรก็ได้การอยู่บนเวที ถึงอยู่บนเวที ถ้าเรามัวแต่กังวลมันก็จะได้แต่ความกังวลกลับมาถูกไหมครับ แม็กการร้องบางทีมันจังหวะมันต้องมี groove กว่านี้พี่สังเกตอย่างหนึ่งคือทุกเพลงเลยแม็กจะมีน้ำหนักที่เท่าๆกันหมดไม่ค่อยมี groove ก็รู้ก็เห็นมันไม่ค่อยมีเน้นไงนะครับส่วนเอมเพลงนี้ค่อนข้างเสียงแข็งไป ขาดเทคนิคขาดเทคนิคคือขาดการล้อเล่นขาดไม่ค่อยมี feel เล่นเลยเราเป็นคนที่ค่อนข้างแบบดุอะ พี่รู้สึกนะมันเขาไม่เสียงไม่ออกคือสมมุติถ้าเรารู้สึกเล่นจริงแต่เสียงเราไม่ออกมาแบบนั้นเสียงเล็กเสียงน้อยไม่มีนะครับ จังหวะที่จากนั่งอยู่แล้วออกมาแรปมันมีความกังวลสูงมาก ก่อนที่จะใส่หมวกแล้วเดินออกมามันค่อนข้างเห็นชัดทีเดียวเพราะฉะนั้นจุดพวกนี้ระวังเนื่องจากเราไม่สนุกมากพอนะครับแต่ว่าอย่างว่าแหละมันเป็นสัดส่วนที่ผกผันกันเสมอเสียงร้องและการเต้นบนเวทีครับโชคดีครับทั้งคู่ครับ
ครับ
คุณเป็ดเชิญครับ
ก็เป็นคู่แห่งความวิตกกังวล นะมันติดตัวเราออกมาทั้งคู่แต่ละคนก็กังวลไปคนละอย่าง ฝั่งแม็กนะครับครูยืนยันว่าเราเต้นได้ เราทำได้ นะครับครูไม่อวยใครอยู่แล้วแต่ครูคิดว่าสำหรับคนเต้นไม่เป็นแล้วเต้นได้ขนาดนี้ครูคิดว่านี่คือทำได้ขอให้เรามั่นใจนะครับ แต่เรื่องร้องต่างหากที่ครูผิดหวัง พอเราไปกังวลเรื่องเต้นปุ๊บเรื่องร้องเราเลยเหมือนขาดสมาธิไป นะครับเป็นเรื่องที่อย่าไปเสีย น้องเอมครับน้องเอมยังโรคเดิมอยู่ นะครับโรค control เสียงไม่ได้ หนูต้องคิดว่านี่คือโชว์ week ที่4แล้วผ่านมา4สัปดาห์แล้วเราพยายามครูเชื่อว่าหนูพยายามแล้ว พยายามถูกหรือเปล่า แก้ถูกโรคไหมไปหาหมอแล้วเหมือนเราป่วยไปหาหมอแล้วกินยาแล้วไม่หายแปลว่าเรากำลังกินยาผิดหรือเปล่า หนูต้องกลับไปตั้งตัวหน่อยลองคิดดูซิว่าทำไมเราถึง control ไม่ได้ซึ่งครูคิดว่าหนูก็รู้ว่าตัวเอง control เสียงไม่อยู่ นะครับลองไปตั้งสมาธิแล้วถามตัวเองดีๆว่าทำไมปัญหามันยังไม่ถูกแก้สักทีนะครับโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เชียร์คู่แม็กและเอมโหวตนะครับ V6 และ V12 ครับ